ครับสวัสดีครับจากคลิปนี้ก็จะเป็นการถอดสกู๊ปปี้ไอนะครับผม หลังจากยกเครื่องลงมาแล้วนะครับถอดท่อเสียออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดึงปลั๊กต่างๆนี่ออกครับปลั๊ก ปลั๊กไฟนะครับดึงออกก่อน ไปทุกจุดนะครับดึงท่ออากาศออกก่อน แล้วก็ ปลั๊กหัวเทียนนี่ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ปลั๊กกันควันต่างๆดึงออกนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็ค่อยเอาครีมครีมปากแหลมดึง นะครับ ดึงออกก่อนนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เป็นปลั๊กนะครับ หลังจากดึงออกเสร็จหมดนะครับเราก็ทำการถอด ถอดฝาครอบนะครับเป็นน็อตสกรู นะครับ ถอดฝาครอบออกก่อน น็อตฝาครอบ ถอดออกก่อนเลยนะครับผมเห็นไหมครับ น็อตสกรูเห็นไหมครับ น็อตสกรูนะครับ เป็นน็อตสกรูนะครับถอดออกมาก่อนนะครับรอบตัวแต่ทางด้านล่างเราก็จะเห็นนะครับเนี่ยทางด้านล่างก็จะเป็นอ่าเบอร์สิบมั่งเบอร์ เก้ามั่งนะครับเราก็ใช้อ่า บล็อกถอดออกครับผม เพื่อถอดฝาครอบออกนะครับ จะมีฝาครอบเป็นจุดจากสายหัวเทียนสายไฟนะครับที่เราได้ถอดมาแล้วนะครับ นำออกมาก่อน นะครับผม ใช้เบอร์เจ็ดนะครับอยู่ในช่อง นี่ครับ ช่องจับ นี่เป็นเบอร์แปดเบอร์สิบนะครับ นี่ครับ ถอดออกก่อน เพื่อเปิดฝาครอบ เพื่อเปิดฝาครอบออกก่อนนะครับผม นี่ดูให้ดีครับมีน็อตตรงไหนบ้างนะครับ ไม่งั้นมันจะออกไม่ได้ฝาครอบ พอเปิดฝาครอบออกเรียบร้อยนะครับผม เนี่ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงของ อ่า ช่วงของจานจ่ายจานไฟครับลมยังไม่เกี่ยวกับฝาสูบนะครับ ช่วงฝาสูบก็คือนี่ที่เราทำการถอดอยู่นี่นะครับ ถอดน็อตฝาครอบ เนี่ยนะครับเป็นเห็นนะครับน็อต เนี่ยนะครับน็อตนี่ถอดออก น็อตตะปูที่มีอยู่ รอบๆตัวนะครับถอดออกเลย ด้านในนี้จะเป็นเบอร์สิบนี่นะครับเห็นไหมครับ หมุนทางซ้ายนะครับหมุนเชือกทางซ้ายออก นะฮะ นี่คือสกู๊ปปี้ไอนะครับ หลักการถอดฝาสูบนะครับทีนี้มันก็จะติดแผ่นนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ สกรูนะครับเนี่ยถอดกรองออกก่อน นี่ครับเป็นการถอดหม้อกรอง กรองอากาศออกจาก คอคาบูนะครับ อันนี้วาล์วปิดผีเสื้อนะครับก็ใช้เบอร์สิบเนี่ย หมุนเกลียวทางซ้าย ตัวซ้ายตัวแน่นนะครับผม ใช้บล็อกแข็งแรง บล็อกแข็งแรงเบอร์สิบ นี่ฮะ ไอ้ตรงนี้ที่ถอดไปแล้วนี่คือคือตัวหัวฉีดนะครับ คือที่ถอดไปแล้วนี่คือหัวฉีดนะไม่ได้บอก คือติดมันติดอยู่กับรถและหัวฉีดนะครับตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดถอดถ้าถอดแล้วเบอร์สิบนี่ออกก่อนเพื่อเอาหัวฉีดออกไปก่อนนะครับผม ต่อจากนั้นเราก็จะถอด นี่ครับ นี่คือคอปีกผีเสื้อ เอาออกก่อนนะครับ ก็เอาออกจากคอ นี่นะฮะเป็นคอปีกผีเสื้อก็ออกก่อนครับ ตอนนี้ต่อมาก็หลังจากเราเปิดนี่เสร็จ ถอดฝาครอบออก นะ ถอดน็อตออกหมดแล้วเนาะ ถอดฝาครอบออกก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปอ่าเป็นช่วงรื้อนะครับช่วงรื้อฝาสูบนะครับหลังจากที่เครื่องดังเราก็อยากจะรู้ว่าดังไปแล้วเงียบไปเลยไม่ ไม่ติดอีกเลยเป็นเพราะอะไรเราก็สงสัยที่ฝาสูบนะครับ เก็บสายไฟแผงหลังหน่อยอันนี้ก็เป็นช่วงรื้อฝาสูบ ครับผมก็ใช้เบอร์สิบนะครับเปิดฝาวาล์ว หมุนทางซ้ายครับ หมุนตัว ครับ เบอร์สิบเปิดฝาวาล์วนะครับหมุนทางซ้าย ซ้ายครับตัวนี้ก็ถือว่าแน่นหน่อย น็อตผิดปกติก็ นั่นหัวเจียเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนน็อตนะครับตัวนี้เดี๋ยวเอาคีมบล็อกช่วยหน่อย เราต้องเปลี่ยนน็อตตัวนี้ ครับหัวมันรูดอ่ะ ถ้าน็อตดีๆอย่าเพิ่งเอาคีมบล็อกไปจับนะครับอันนี้หัวมันมันอาจจะมีการรูดแล้วก็เลยใช้คีมบล็อก หลังจากทำให้หัวเสียให้ใช้บล็อกตลอดนะครับเพื่อประคองไม่ให้น็อตเสียนะครับผม มาดูแลน็อตอย่าให้เสียครับน็อตฝาวาล์ว ไอ้น็อตฝาวาล์วก็ดูหลังจากโปรแกรมชุดที่มาใหม่เนี่ย เขาก็จะมีซีลมาให้นะครับ คือซีลน็อตฝาวาล์วเนี่ยฮะเป็น O-ring อยู่ในนี้นะครับ เวลาใส่ไม่ใช่ใส่เป็นน็อตตอนใส่ใส่น็อตมันก็จะลืมมันน้ำมันจะรั่วนะครับต้องมี O-ring ด้วย อยู่ในอยู่ในชุดของเขานะครับ งั้นก็ขยับฝาเปิดออก นะครับนี่หนึ่งฝาวาล์วก็จะมีประเก็น ประเก็นเป็นยางนะครับผมสำหรับใช้ กันน้ำมันของก็จะมีจากของใหม่ที่สั่งมาก็จะมีมาได้นะครับผม นี้ช่วงต่อไปก็เป็นการถอด อ่าโซ่ลิ้นก่อนนะครับผม นี่ครับโซ่ลิ้น นี่โซ่ลิ้นนะครับก็เลยสอนตั้ง mark กันเลยในตัวเนาะ โซ่ลิ้นเนี่ย ก็หมุนสูบมานะครับ หมุนสูบมาเลยเนี่ยตั้ง mark เป็น mark เข้าก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีตำแหน่งเห็นขีดไหมครับ เห็นขีดนี่ไหมครับเห็นไหมฮะ มันจะจะตรงระหว่างทางนี้พอดีนะครับผม สูบนี่จะเป็นจังหวะขึ้นสุด นะครับ ถ้าสงสัยว่าสุดหรือไม่สุดก็ แย่ไปที่หัวเทียนก่อนได้ครับ โดยการถอดหัวเทียนออก โดยการถอดหัวเทียนออก เราก็จะเอาอ่าไขควงเล็กๆแหย่ที่หัวเทียน เราก็จะรู้นะครับเนี่ย ถอดหัวเทียนออกเลยครับเพื่อเราจะรู้ว่า อ่า mark ที่ถูกของเขา ตอนถอดนี่ไม่เท่าไหร่นะครับถอดอย่างนี้ก็ได้แต่ตอนใส่นี่คือเราตั้งไว้ให้ดูเลยว่าเผื่อตอน ท่านใส่ขึ้นมาคลิปหน้าต่อไปเราทำการประกอบนะครับ ถ้าเกิดบางทีบางท่านไม่ทันอยากจะประกอบก่อนคลิปก็ทำต่อเนื่องได้ ก็โดยการใช้ไขควงนะครับ แหย่ไปในรูของ แหย่ไปในรูของหัวเทียนเลยครับเนี่ยมันก็ลูกสูบจะขึ้นสุดมายันพอดีนะครับเนาะเห็นไหมครับอ่าจะยันพอดี อ่าส่วน mark ด้านนี้ นี่ครับเห็นไหมครับดูนะครับ นี่ที่ขีดขีดลิขิตไว้เห็นไหมเห็นที่ mark ตรงนี้ไหมครับ กับที่ขีดลิขิตไว้นี่คือตัว T เห็นไหมครับ ที่ขีดไว้เพื่อให้เห็นชัดนะครับบางเครื่องจะเห็นไม่ชัดนะครับผมก็จะมันจะจะมาตรงกับตัว mark เครื่องพอดีที่เขาทำไว้ให้ เห็นไหมฮะตำแหน่ง mark เครื่อง เนาะ เนี่ยตรงพอดีฮะ เห็นตำแหน่ง mark เครื่องไหมครับ มันจะตรงพอดีนี่ก็ขึ้นจุดดีอ่ากลับมาด้านนี้นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นเบอร์ เบอร์เบอร์เก้านะเบอร์แปด นะก็ถอดอ่าออกเลยครับใช้มือจับนี่ก็ได้หรือเป็นน็อตก็ได้นะครับจับฝั่งนี้ครับ นี่ครับหมุนหมุนเอาโซ่ลิ้นนี่ออกเลย นี่ครับหมุนโซ่ลิ้นออกเลยนะครับผม เดี๋ยวนะสองตัวนี้ระวังเกลียวจะหวานนะครับ ระวังน็อตจะเสีย เก็บดูแลน็อตไว้ดีให้เกลียวเสียครับ ตอนประกอบ อันนี้เป็น mark ที่ใช้ประกอบได้เลยนะครับ mark ที่ตั้งไว้เนี่ย แต่จะสอนการถอดนะครับ การถอดรื้อที่ถูกนะครับ เดี๋ยวเราถอดอันนี้ออกก่อนคือโซ่ลิ้นนะครับ ก็ขยับจานออกไปเลยครับ อ่าปล่อยจานลงก่อนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็อ่านำเบอร์สิบนะครับบล็อกเบอร์สิบ ถอดน็อตข้างสองตัวนี้นะครับผม เนี่ยนะครับหมุนทางซ้ายนะครับ หมุนทางซ้าย หมุนทางซ้ายออก นี่ครับนี่คือการถอด ฝาสูบและฝาวาล์วนะครับผม หลังจากถอด สองตัวนี้คลายมาเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองนี่ก็จะเปิดหัวสูบนะครับเปิดฝาวาล์วนะครับผม หมุนฝาวาล์วเบอร์สิบสองนี่เลยนะครับ เปิดออก น็อตเป็นสี่ตัวนะครับเห็นอยู่ถึงเนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่นี่คือน็อตฝาสูบเลยน็อตหลักเลยครับผม น็อตหลักฝาสูบเลยครับก็คลายออกครับ คลายตรงข้ามก่อน ทะแยงมุมนี่ครับ อ่าตอนเข้าก็เข้าตรงข้ามทะแยงมุมนี้นะครับ นี่ถอดออกเลยนะครับผม ถอดออกก่อน เปิดฝาวาล์ว นี่คือฝาสูบแล้วครับตอนนี้ จะมีแหวน ฝาสูบนะครับเพื่อการทำการตรวจสอบดูว่า ลูกสูบแหวน เป็นอะไรสงสัยมันดังแจ๊กแจ๊กเหมือนเหมือนแหวนหักเหมือน ปลายก้านเดี๋ยวจะให้ดูว่าปลายก้านอยู่ตรงไหนแหวนสูบอยู่ตรงไหนนะครับ หลังจากเปิดออกมาแล้วนี่ก็ใช้ ด้วยแหวนรองนะครับผม เก็บเขาไว้ นะครับ ช่วยส่งเขาเดี๋ยวค่อยเก็บล้าง ตอนนี้ก็ ค่อยๆขยับดึงฝาสูบออก นะครับนี่ครับจะออกเห็นไหมครับฝาสูบนะครับช่วงจะมีสองช่วงนะครับมีช่วงล่าง นี่ลูกสูบนี่คือฝาสูบแต่ต้องถอดโซ่ลิ้นนี่ออกก่อนนะครับผม แล้วก็ถอดน็อตล็อกออกก่อนนี่คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับ แล้วก็ขยับจานโซ่ลิ้นลงไปให้หลบก่อนมันจะเกาะตรงนี้อยู่นะเห็นไหม เขาเรียกเกาะราวของวาล์วนะครับก็ดึงออกมาตรงนี้ครับ อ่าก็มาตรวจดู นะครับนี่คือฝาสูบหนึ่งละ นี่ตอนตรวจเช็ควาล์วเดี๋ยวจะตรวจสอบบอกที่หลังการถอดวาล์วการประกอบการบดวาล์วจะจะบอกอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็บอกการถอดลูกสูบออกก่อนนะครับผม อันนี้ก็ถอดจานเจ้าโอเลี้ยงออกก่อนครับ ใส่ในภาชนะเอาไว้นะครับนี่เห็นหลักฐานนะครับว่าขี้เขม่าอะไรเต็มเลยนะครับ ใส่แล้วก็ค่อยๆดึง นะครับจัดให้ตรงเลยอันนี้ขยับออกได้ครับเนี่ยขยับออกได้เลยพวกโปรแกรมนะครับ ขยับออกก่อนเพื่อความสะดวกในการดึง นะครับ เจนนี่มันตามมันจะมีมันในชุดที่เราเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับผม เนี่ยแล้วก็ค่อยๆออกอันนี้มันจะติดแน่นมันก็จะจะออกยาก มันก็ทำให้ดึงสูบออกยากแต่มันก็ติดมากับฝาสูบแล้วครับดึงออกได้เลยครับผมเนี่ยฮะ ปล่อยตัวนี้ลงนอนลงไปก่อนแล้วก็ดึงออกมาครับแล้วค่อยๆดึงมาอย่างนี้ครับผม ดึงออกมาพ้นนี่คือในชุดลูกสูบ อันนี้ก็ใช้แหย่ไปตอนที่เราแหย่เข้าฝาสูบได้ไม่ใช่ปัญหานะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย แหย่เข้าไปที่หลังได้ครับให้มันลองอยู่บน เสื้อสูบ นะครับนี่ชุดฝาสูบหนึ่งนะครับผม นี้เราก็จะรู้ละดูอาการจากเครื่องของเรา เห็นไหมครับ มันดังแก๊แก๊แล้วหมดไป มีรอยลูกสูบเป็นขั้นขั้นสะดุด เหมือนก็บอกสูบหลวมมาก หลวม ก็บอกสูบหลวมมาก มีแนวขั้นสะดุด นี่ทำการถอดลูกสูบ ออกครับ ถอดลูกสูบออกเลย นะครับ การถอดลูกสูบก็เอาครีมดึงสลัก แหวนล็อกนี่ออกก่อนนะครับผม เห็นไหมครับแหวนล็อกนี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เอาแหวนล็อกนี่ออกก่อนนะครับ แหวนล็อกหนึ่งพอแหวนล็อกออกแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ หา ไขควงที่น็อตของเขาก็ได้เพราะว่าสลักสูบเนี่ยมันจะลื่นนะครับก็ดันจากฝั่งเนี้ยมันจะมีตัวล็อกเหมือนกัน ดันจากฝั่งนี้ออกมาเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นไขควง นะครับเห็นไหมครับ ก็เคาะสลักออกมา นี่ครับโผล่มาแล้วฝั่งนี้เห็นไหมครับ เคาะออกไป เนี่ยมาดูครับ จะโผล่ฝั่งนี้ละเห็นไหม เห็นไหมครับโผล่ฝั่งนี้ละก็ดึงดึงออกเลยครับ ดึงออกเลย นี่เราเห็นละเห็นไหม สาเหตุที่มัน ดังแก๊แก๊แก๊ก็คือจาก ปลายก้านนี่เลยไหมครับมันหลวมมากนะ มันหลวมมากเลยเห็นไหม เนี่ยทำให้สูบดังแก๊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 เวลารถวิ่งแก๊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  นี่แสดงว่า สลักสูบ เรามีปัญหา ปลายก้านไหม้ละลาย เขาเรียกตรงนี้ช่วงนี้เขาเรียกปลายก้านนะครับผม มันเรียกปลายก้าน นี่เราจะทดสอบสลักสูบให้ดูไว้อยู่นะ เนี่ยนะครับ เห็นแล้วนะว่าปลายก้านมันหลวม เห็นปะ หลวมมากเลย ที่ดังแกแกมันมันขยับได้ไง ปลายก้านมันหลวมบูทตัวนี้คือช่วงต่อไปจะต้องผ่าเครื่องออกเพื่อจะเอา เพื่อจะเอา ก้านสูบเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับเห็นรอยมันไหม้ไหมครับ ไหม้หลวมไปเลยนะนี่คือรอยน้ำมันเครื่องแห้งติดแล้วก็หลุดออกไปเห็นไหมครับ ถ้าหลวมมันก็จะขยับดังแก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 ดังมากเลยแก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 มันหลวมนะ หลวมก้านสูบหลวมเห็นชัดเลยหลวมมาก ครับ ทำให้การระหว่างชักสูบขึ้นลงเนี่ยเครื่องก็เลยมีปัญหาสะดุดไม่ติดมั่งดับ นี่ครับเห็นรอยก้านไหม้ครับ ต่อไปเราจะรื้อ อ่าช่วงต่อไปก็จะรื้อนี่นะครับ รื้ออ่าเขาเรียกว่าชะโลก ข้อเหวี่ยงออกมานะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นช่วงถอดฝาสูบก็จบแค่นี้ก่อนครับผมก็ขอบคุณจากชั่นแนนลุงหนุ่ยนะครับผม เดี๋ยวอ่า อี พี ต่อไปเราก็จะให้ดูการผ่า ข้อเหวี่ยงนะครับผมคลิปนี้ก็ขอให้รับความขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมสวัสดีครับ